Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมตุซาดเองนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืนสุดโกงนั่นเองนะผมเป็นปืน KRM สองหกสองนั่นเองนะผมเป็นปืนที่มีโอกาส one shot ได้แบบว่า มากสุดๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นปืนที่เป็นปืน เอ ที เค แนวหน้าที่ดีมากเลยนะครับผมนะแต่ก่อนที่ไปดูคลิปนะครับผมได้มีของมาใหม่นั่นเองนะครับผมกิจกรรมมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมอ่าปืน อาร์ ยู เอส นั่นเองนะครับผมก็คือมันจะเป็นกิจกรรมที่มันจะเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับผมก็คือให้เลือกของทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมนะที่จริงจะมีเป็นตัวละครด้วยนะผมแต่ตัวละครผมมีแล้วนะมันเลยไม่โชว์หน้านี้นะผมก็เลือกไปนะผมอ่าผมเลือกสามชิ้นนี้นะครับผมนี่อ่าเลือกสามชิ้นนี้ก็กดยืนยันไปนะผมนี่เลยนะผมก็จะเป็นกิจกรรมรังผึ้งนั่นเองนะครับผมนะก็คือนี่เราจะกดหนึ่งต่อหนึ่งรอบเราจะกดได้มากสุดห้าครั้งนั่นเองนะครับผมนะจะกดช่องที่อ่ะสมมติเราเลือกมาช่องหนึ่งครับผมทุกคนเห็นช่องที่เป็นสีทองไหมก็คือเราสามารถกดต่อในช่องที่เป็นสีทองได้นะผมนะช่องไหนที่เป็นสีเทาไม่สามารถกดได้นะครับผมนะก็คือกิจกรรมนี้คุ้มมากๆเลยนะผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันแบบว่าอืมถูกมากเลยนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นั้นคนค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมนะใครอยากได้ปืน skin อาร์ ยู เอส ตัวละครเท่ๆสามารถมาจัดกันได้นะครับผมนะก็นะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าเกิดแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ skin ที่ผมใช้ก็คือ skin ตัวนี้เลยนะผม skin ม่วงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของ diamond เองนะครับผมนะมาดูของแต่งปืนกันนะครับอันแรกใช้เป็นตัว Marauder Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงและไม่เล็งยิงนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัว อาร์ ที ซี ตัวนี้นะผมเป็นลำกล้องปืน อาร์ ที ซี Right Extended Barrel นะครับผมตัวนี้จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับแล้วก็จะเพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็จะเน้นไปทางระยะ damage นั่นเองนะครับผมนะชิ้นต่อไปนะผมคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัว Perk Speed Up Kill นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่หลังสังหารก็คือเมื่อเราสังหารศัตรูได้เนี่ยอ่าเราจะได้เพิ่มความเร็วมาชั่วขณะนั่นเองนะครับผมนะและชิ้นสุดท้ายนะผมคือตัว เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับตัวนี้จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผมนะแล้วก็ อ่าจะลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับผมว่าปืนมันจะโหดเวอร์ขนาดไหนนะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมผมได้เป็นดาวตัว Standoff เองนะครับผมอ้าวมาจังหวะนี้อยู่ไหนกันอ้ายวัยรุ่นมาให้ลูกซองปาดซะดีๆหลบไปไหนหลบไปไหนแล้วนี่ไงเดี๋ยวไปโดน นี่ไงโอ้โหโดนแต่ไม่ตายโดนช่วงหน้าอกทุกคนมันโดนแบบโดนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะทุกคนเออมันต้องโดนประมาณช่วงเอวช่วงหน้าท้องนะผมถึงมันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยลูกซองอ่ะโอ้ยระเบิดจากไหนวะเฮ้ยโอ้แม็ดเกินปุยมุ้ยเกินไปหรือเปล่าบางทีอ่ะนี่ปาคอนไปก่อนเลยจังหวะนี้ติด trophy ว่ะทุกคนเอาเกินไปหรือเปล่าไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันเอ้ยนี่ไงไปไหนแล้วโอ้โดนลามก่อนไปไหนวัยรุ่นโผล่มาดีโผล่มาก็แตกดิไม่เปล่าโอ้โหผมโดน Switchblade ยิงจากในบ้านเลยจะเชื่อทุกคนแปลไปจุดใหม่เลยดีกว่านะผมจังหวะนี้ไหนอยู่ไหนอ้าววัยรุ่นนี่ไงโดนลาไปก่อนเหมือนในจุดจะมีตัวไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้อมอ้อมอ้าวนี่ไงไปนี่ตายเอาแบบว่าต้นตาเอาจนตายทุกคนนะนี่ไงเอ้ยไม่ตายเอ้ยปืนไม่ลั่นปืนไม่ลั่นโอ้โหไม่รอดไม่น่ารอดตรงนี้เอ้าโอ้โห นึกว่ารอดแล้วตอนแรกก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ อะไรกันครับเนี่ยมาแล้วต้นตามาแล้วปาคอนไปก่อนเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นเป็นไงล่ะเม็ดเดียวพอรู้จักเปล่าเม็ดเดียวพอเป็นไงล่ะโดนลูกซองไปคอนสักเม็ดได้ไหมอยู่ไหนเอ่ยอืมบอกเลยว่าอ่าปืน เค อาร์ เอ็ม หรือปืนลูกซองเนี่ยทุกคนเป็นปืนที่ไหลได้ดีมากเลยเพราะผมถ้าเรายิงแม่นๆเนี่ยคือเป็นปืนไหลที่ดีมากก็คือยังยังไงก็ตัวละเม็ดนะครับผมในระยะใกล้นะทุกคนนี่ไงเป็นไงล่ะตัวละเม็ดนะครับผมอ่าเฮ้อบอกเลยว่าสุดจริงทุกคนมาโดดขึ้นมาแล้วโดดมาแล้วอยู่ในแอร์วัยรุ่นนี่ไงหนึ่งเม็ดโอ้โหโดนข้างว่ะบอกเลยว่าถ้าเมื่อกี้เขายืนเรียงกันนะยังไงก็ตายหมดทุกคนเออบอกเลยว่าสุดจริงไปทุกคนเราไปขึ้นจุดใหม่กันดีกว่านี่ปาเธอไม้ไปก่อนไม่มีใครโดนเลยเอ้ยช็อกตีช็อตก็ตายไปดีโอ้โห บอกเลยอย่าได้ยืนนิ่งๆยังไงก็ตายร้อยเปอร์ตายเลยผมนี่แหละตายเหลือจะเชื่อโอ้โหเกิดปุยมุ้ยเอ้ยโดดไปไหนโดดไปไหนเออเอาสิเอ้ยผมโดนหมัดต่อยเข้าหน้าโอ้โหสุดเกิน อะไรครับเนี่ยผมโดนหมัดต่อยเฉยมาต้นตามาแล้วอยู่ไหนวะวัยรุ่นอยู่ไหนกันไอ้วัยรุ่นไม่มีไม่โผล่ทำไมเพื่อนเจ็บอ้าวโอเคสวยปางอยู่ไหนกันไอ้วัยรุ่นไม่มีร้องเลยโอ้โหเอ้ยแวบๆเหมือนผมนี่ไงไม่ได้ตาฝาดจริงด้วยไปไหนวัยรุ่นเอ้ยสองตัวเลยเหรอเมื่อกี้วิ่งมาเห็นตัวเดียวนี่โอ้โหมาจากไหนอีกตัววะโอ้เกินไปโอ้พูดยังไม่ทันขาดคำตายแล้วเหลือจะเชื่อเลยว่าทุกคนโอ้ยตัวเดิมเลยว่าโอ้อยู่ตรงนั้นก็สองคนเลยเชื่อโดนจากไหนข้างบนแน่เลยตรงนี้แน่นอนอ้าวไม่มีเอ้ยอยู่ไหนวะมาข้างบนโล่งข้างบนโคตรโล่งเลยทุกคนมาเปิดกรอบเพชรมาแล้วอยู่ไหนวะ ซ้ายขวาเอ้ยซ้ายไม่มีแต่นั่งอยู่ขวาเต็มเลยโอ้มีทั้งปืนพกมีทั้งคนนั่งอยู่ขอบประตูเอ้ยขอบหน้าต่างเหลือเชื่อ โอ้ยหันหันผิดทางชีวิตเปลี่ยนจริงๆเลยมาวิ่งเข้ามาแล้วอยู่ไหนเฮ้ย โอ้ที่เดิมเลยว่ะโอ้โหเขาอยู่ที่เดิมเลยว่ะทุกคนเกิดปุยมุ้ย เกินไป แล้วยิงทะลุสโมกมาด้วยเห็นได้ไงวะ เหลือจะเชื่อเลยว่าอยู่ไหนวะผมมาอืมอยู่ไหนทางนี้อ้าวไปไปไหนหมดแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยยืนทำไมยืนที่กล่องคือกะไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมโอ้โหกะยืนที่กล่องอย่างเดียวเลยเหรอหรือจะเชื่อไปไหนวัยรุ่นเอ้ยตายอีกตัวนึงไปไหนอู้ยปืนไม่ลั่นโอ้โหอะไรครับเนี่ยปืนไม่ลั่นเฉยมาวิ่งมาแล้วไปจุดใหม่กันไปไปลอยจังหวะนี้ อยู่ไหนกันอ้ายอยู่ไหนกันอ้ายวัยรุ่นเอ้ยเดี๋ยวนั่งเนียนเลยวัยรุ่นวัยรุ่นนั่งเนียนเลยโอ้โหเยอะเกินบางทีเยอะเกินไปโอ้โหเมื่อกี้วัยรุ่นนั่งเนียนเลยว่ามาผมมาแล้วปาเธอไหมแปเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนกันโอ๊ยไม่รอดไม่รอดเอ้ยรอดว่ะโดนคอนแต่ก็ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เป็นไงล่ะโดนลูกซองระยะล้านเมตรไปไปไหนวัยรุ่นอีกตัวนึงไปไหนวัยรุ่นโอ้โห โหดเกินปุยมุ้ยไปช็อกอาซีไปเลยช็อตมันนี่ไงไอ้ตัวนึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหก็หลุดจากช็อกอาซีไวเกินโอ้โหเลยเชื่อไปฮอนคูไปฆ่ามันโลกมาแล้วต้นซ่ามาแล้วอยู่ในเอ้ยวัยรุ่นเอ้ยข้างบนเดี๋ยววิ่งทางนี้ก่อนเน้นวิ่งตรงไม่เน้นวิ่งอ้อม ไหนข้างบนโดดไปดิโดดมามันคิดไว้หมดแล้วต้นตาได้คิดไว้หมดแล้วว่ายังไงเขาก็ต้องโดดลงมานี่เก็บไปสี่ตัวแบบหล่อๆทุกคนไปช็อกอาซีไปไปช็อตมันเอ้ยนี่ไงโอ้โหบอกแล้วคิดไว้หมดแล้วยังไงช็อกอาซีก็ต้องมาช็อตแล้วยังก็ตายทุกคนเออมาไปเลย บอกเลยว่าลูกซองมันสุดจริงสุดจัดเลยทุกคนนี่ไงให้ตัวละเม็ดเลยโอ้โหสุดจริงนะโผล่ไม่ดิโผล่ไม่ดิโอ้โหตัวละเม็ดไปไหนโผล่มาอีก ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนปืนไฟนะผมบอกเลยไหลได้ยาวๆทุกคนเออบอกเลยลูกซองเป็นปืนที่ไหลได้ดีมากเลยนะครับผมอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายเอ้ยไปไหนวัยรุ่นเอ้ยไม่ทันทุกคนโอ้ยเขาลากโหเขาลากแต่ยังไม่เห็นหน้าผมเลยมั้งหน้ากับปืนเขาปืนร้อยนัดทุกคนนี่ไงหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดโอ้โหสามเม็ดตายโอ้โหไกลเกินบางทีก็ไกลเกินนี่ไงตัวละเม็ดไปข้างบนเหมือนจะมีตัวมาโผล่มาดิเฮ้ยเอ้าไม่มามาล่างว่ะโอ้โหฉีกเฉยนี่ไงโอ้โหสุดจริงไปไปเลยช็อกอาซีลกไปช็อตมันไปช็อตมันนี่เอ้ยไม่ตาย เกือบแล้วเกือบแตกเองแล้วไปฮอนคูโอ้โหบอกเลยว่าเป็นปืนที่ ถ้าแบบว่าแม่นๆนะทุกคนเราสามารถเก็บเขาได้เรื่อยๆเลยนี่ไงไปไหนไปไหน คือเราสามารถเก็บเป็นหมู่ได้เลยนะผมอย่างต่ำคือถ้าเขายืนกองกันเนี่ยสามคนได้แน่ๆทุกคนเออแบบนี่ไงตัวหนึ่งเฮ้ยเอาดิตอกตัวไอ้ไม่โดนโอ้โหโดนข้างเขาอีกเลยจะเชื่อเลยว่าจะปุยมุยมาไปเลยช็อกอาเซไปช็อตมันลอกเอ้า โดนอะไรวะ โดนอะไรโอ้โห ไม่เห็นต้นน้ำไม่เห็นนะโหเลยเชื่อเออ อย่าบอกตัวเดิมนะว่าแล้วโหตัวเดิมแน่นอน ตรงนี้โหไป ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นบนเลยทุกคนอยู่ในหัว โผล่มาตัวละเม็ดไปแบบเชียวเชียวเฮ้ยตรงนี้มันจะมีตัวอีกนี่ไงโหเข้าหัวไปเด้เฮ้ยเดี๋ยวเขาขึ้นบนแล้วว่าโอเคข้างบนเขาเก็บกันหมดแล้วมาต้นซาไหลข้างล่างต่ออยู่ไหนโผล่มา ทางนี้ไม่มาแล้วว่ะทางนี้โล่งเลยเหมือนทางนี้ต้องมาแน่นอนนี่สะบัดไปอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวไปโอ้โหดูทุกคนสะบัดแบบโคตรหล่อเทคือปืนมันแรงแบบแรงมากๆเลยนะผม one shot ได้แบบสบายๆเลยนะครับเออก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวปืน เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง นะครับผมนะก็เป็นปืนที่แบบว่าถ้าอ่าเล่นเป็นผมแม่นๆนะทุกคนเราสามารถไหลสบายเลยนะผมก็คือสามารถเก็บเป็นหมู่ได้เลยนะครับผมเออถ้าเขามาสามเราก็เก็บสามได้เลยนะถ้าเราแม่นๆนะครับผมปืนนี้มันอยู่ที่ความแม่นนะเพราะมันมีโอกาสได้แค่หนึ่งนัดต่อหนึ่งตัวนะถ้าเราพลาดเนี่ยแล้วเขายิงโดนทุกเม็ดยังไงเราก็ตายนะครับผมนะแต่ถ้าเรายิงเขาไปหนึ่งเม็ดเนี่ยแล้วตายแน่ๆทุกคนถ้าโดนแบบจุดสำคัญคือตายแน่ๆไม่มีโอกาสได้รอดทุกคน <laughs> คือบอกเลยว่าสุดจริงนะทุกคนสำหรับตัวของปืน เค อาร์ เอ็ม นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับผมว่าอยากผมทำปืนอะไรแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ผมได้คิวไปทั้งหมดสี่สิบคิวนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล